สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง X-Ray นะครับ วันนี้เราจะพาไปชมสุดยอดมอเตอร์ไฟฟ้าที่เป็นที่นิยมและก็ใช้กันอย่างแพร่หลายในรถ Supercar Hybrid ไปชมกันเลยครับ
มอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Axial Flux Motor คือมอเตอร์ที่รถ Hybrid สมรรถนะสูง นิยมใช้ทั้งค่าย McLaren Ferrari และล่าสุดคือ Lamborghini ที่ใช้กับรุ่น Revuelto ซึ่งมาแทนรุ่นดังอย่าง Aventador คำว่า Axial Flux หมายถึงการที่แนวเส้นแรงแม่เหล็ก วิ่งอยู่ในแนวแกนเดียวกับแกนหมุนของมอเตอร์ องค์ประกอบหลักของมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Axial Flux ได้แก่ Starter ชิ้นส่วนที่อยู่นิ่ง กับโรเตอร์ชิ้นส่วนที่หมุน หากจะเปรียบเป็นแฮมเบอร์เกอร์ สเตเตอร์ซึ่งเป็นขดลวดจะเหมือนกับเนื้อเบอร์เกอร์ ส่วนโรเตอร์ที่เป็นแม่เหล็กหมุน คือขนมปังที่ประกบอยู่ คุณลักษณะที่โดดเด่นและน่าสนใจของ Axial Flux Motor มีอยู่ สาม อย่างครับ หนึ่ง แรงบิดมากจากการที่โรเตอร์มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่ สอง เส้นแรงแม่เหล็กหรือ Magnetic Flux เดินทางได้ง่ายและหนาแน่นกว่า สาม การพันลวดทำได้ง่ายและมีประสิทธิภาพสูงกว่าทำให้สร้างกำลังได้ดีกว่าครับ นอกจากนี้ยังมีรูปทรงแบน กระทัดรัด และน้ำหนักเบา ซึ่งรูปลักษณ์แบนๆของมันนี่แหละครับทำให้หลายคนเรียกมันว่าแพนเค้กมอเตอร์ อย่างไรก็ตามครับ Axial Flux Motor มีจุดอ่อนตรงที่ตัวโรเตอร์มีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดใหญ่ทำให้มีแรงเฉื่อยมาก จึงไม่เหมาะเลยนะครับกับการใช้งานรอบสูง แบบที่รถไฟฟ้าพันธุ์แท้ต้องการ แต่เหมาะจะใช้กับระบบ Hybrid ที่มอเตอร์แบบ Axial Flux จะรับภาระในช่วงความเร็วต่ำ ส่วนช่วงความเร็วสูงก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเครื่องยนต์สันดาปภายในครับ
แล้วกลับมา X-Ray กันใหม่นะครับ ในรายการ Carnatomy ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Auto Info วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ